สวัสดีครับนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายวิชาวิธีการคำนวณนะครับ และตอนนี้เป็นกิจกรรมที่สองนะครับ มีชื่อเรื่องว่าแนะนำเครื่องมือนะครับสำหรับ Microbit จุดประสงค์นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนในกิจกรรมนี้แล้วนะครับ เราจะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความคุ้นเคยกับเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ที่ชื่อว่า MakeCode นะครับ เพื่อให้ Microbit เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราก็จะต้องมีเครื่องมือที่สำหรับใช้พัฒนา Microbit เราเรียกว่า MakeCode นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน แล้วถ้าเมื่อเราทำการเขียนโปรแกรมหรือเรา MakeCode เสร็จแล้วเนี่ย คุณครูก็จะพานักเรียนดาวน์โหลด และก็แสดงผลออกทาง Microbit นะครับ ก็จะเป็นอันสิ้นสุดกระบวนการเรียนของกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เว็บไซต์ของ Microbit กันนะครับ มาที่หน้าเว็บไซต์ของ Microbit นะครับ ตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าเรามี New Project แล้วก็มีโปรเจกต์ที่เราเคยทำไว้นะครับ เราจะใช้โปรเจกต์เดิมหรือเราจะ New Project ใหม่ก็ได้นะครับ ในที่นี้คุณครูขอ New Project ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ กิจกรรมสองนะครับ Create เข้าไปนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วว่าเราจะทำการฝึกเกี่ยวกับตัวของ MakeCode นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับเคยอธิบายไปแล้วว่าตรงนี้เป็น Emulator นะครับสำหรับการแสดงผลนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเมนูคำสั่งต่างๆ ตรงนี้เรียกว่าบล็อกนะครับ ซึ่งจะทำให้เราทำงานได้ง่ายกว่าเราไปเขียนโปรแกรมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานบล็อกกันดูว่าจะทำอย่างไรนะครับ แล้วช่วยให้งานของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนแรกเราก็ไปที่ Basic นะครับ เราใช้งาน Basic ก่อนเลย ลอง Show Number นะครับ เราต้องการตัวไหนเราก็ลากออกมาครับ Show Number แล้วเราเอา Show Number เนี่ยมาวางที่บล็อกตรงนี้นะครับ Show Number ในที่นี้เขาจะเซตค่า default ไว้ว่าศูนย์นะครับทำให้ Display หรือ Emulator เราเนี่ยแสดงเลขศูนย์เราทดสอบเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งอ่า แล้วลองไปดูที่การแสดงผล มันก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณครูใส่เป็นเลข สามสิบสี่ ลองดูผลนะครับ ผลก็จะออกมาเป็น สามสิบสี่ แต่ว่า เนื่องจากหลอด แอล อี ดี เนี่ยมีแค่ ยี่สิบห้า หลอด จึงแสดงผลได้แค่ ไม่เกิน ยี่สิบห้า หลอดนะครับ มันก็จะแสดงเป็นสองครั้งนะครับ ลองเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่า ทีนี้ถ้าสมมุติว่า บล็อกตรงเบสิกเนี่ย ถ้าเราลากออกมาอีก เราก็จะสามารถ ต่อออกมาแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะแสดงผลเป็น สามสิบสี่ แล้วก็เลขศูนย์ถูกไหมครับ ถ้าคุณครูเอาออกมาอีก อ่า ตรงนี้คุณครูเปลี่ยนเป็นเลขห้า ลองดูผลครับ สามสิบสี่ ศูนย์ แล้วก็ห้า ทีนี้ เราลองมาดูความแตกต่างกันระหว่าง บล็อกที่ชื่อว่า on start และก็บล็อกที่ชื่อว่า forever นะครับ ว่ามันต่างกันอย่างไร จากที่เราเห็นนะครับ on start เนี่ย จะทำงานตามที่เราวางไว้เป๊ะเลย และเมื่อสิ้นสุดกระบวนการ on start จะหยุดอัตโนมัติ เดี๋ยวเราลองย้ายข้อมูลตรงนี้นะครับบล็อกตรงนี้นะครับ ขออภัย ไปใส่ที่ forever นะครับ แล้วดูการแสดงผลครับ ตอนนี้จะวิ่งไป สามสี่ศูนย์ห้า แล้วก็จะเป็น สามสี่ศูนย์ห้า อีกครั้งหนึ่ง สังเกตไหมครับว่า ถ้าเป็น forever การแสดงผลจะ แสดงตลอด คล้ายๆกับการวนลูปมานะครับ แสดงว่าถ้าเป็น on start จะแสดงเพียงคำสั่งครั้งเดียวนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเราจะลบออกล่ะครับ ลบบล็อกออก ทำได้โดย เราลากกลับมานี่ครับ จะเห็นถังขยะสีม่วง แล้วก็ปล่อยทิ้ง เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมา ตัวอื่นนะครับ สมมุติว่าคุณครูใช้ Show แอล อี ดี Show แอล อี ดี เนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจะทำการโชว์หลอดไฟ ตอนนี้ไม่มีอะไรแสดงนะครับ แต่ถ้าคุณครูใส่ ข้อมูลเข้าไป แบบนี้ ผลที่ได้ ก็จะแสดงตามที่เราได้ ร่างไว้นะครับ ถ้าคุณครูเอา แอล อี ดี ออกมาสลับกันอีก แบบนี้ แล้วก็อยากได้อีกตัวหนึ่งคุณครูอาจจะ ลากออกมาอีกนะครับ เริ่มยาวแล้ว ทีนี้ตัวนี้คุณครูจะให้เป็นรูป ประมาณนี้ ลองดูผลนะครับตอนนี้มีสามบล็อก อ่าโอเคถ้าอยากให้มันกระพริบคุณครูก็เอาโชว์ แอล อี ดี มาต่ออีกครั้งหนึ่ง อ่าลองดูผลที่ได้ครับ อาจจะยังไม่ชัดเจน ลองย้ายมาที่ forever สิ เอาละ forever ทำงาน สังเกตไหมครับตอนนี้จะเริ่ม มีการกระพริบ เป็นลูกเล่นนะครับ ถ้าเรากด stop อยากไปดูว่าการเขียนโค้ดเนี่ย เป็นยังไงเราไปดูที่ JavaScript ครับ อ่า JavaScript เนี่ยจะทำงานเป็นบรรทัด ตอนนี้เราใช้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด บรรทัดนะครับ บรรทัดที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะไม่มีอะไร ภาษา Java นะครับก็จะมีพวกปีกกาใหญ่นะครับเปิด แล้วก็ปิด อย่างนี้นะครับ นี่ ซึ่งมันก็จะ ยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเขาจึงพัฒนาบล็อกขึ้นมาเพื่อให้เราเขียนง่ายนะครับ ทีนี้ถ้าคุณครูลบออกครับ เราไปดูตัวต่อไปครับ อย่างเช่น ตอนนี้คุณครูจะดู show string ครับ show string show string นี่หมายถึงมันจะโชว์ข้อความหรือตัวอักษร ตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ show string สมมุติว่าคุณครูเปลี่ยนเป็น Thailand แล้วกันครับ T H A I L A N D L A N D R ลองดูผลครับ เห็นไหมครับ show string แล้วตามด้วย show icon นี่ สังเกตนะครับ show string แล้วก็ show icon พอจบคำว่า Thailand จะมีหัวใจขึ้นถูกไหมครับ ไอคอนตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับมีให้เลือกเยอะแยะเลย เห็นไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่า คุณครูต้องการให้ ใช้คำสั่ง pause นะครับ คำสั่ง pause ก็คือการหยุด หยุดแสดงผล ถ้าเป็นหนึ่งวินาที ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน millisec นะครับ ก็คือหนึ่งวินาที นี่ เห็นไหมครับถ้าสองวินาทีก็คือ สองพัน millisec ถ้าใส่ห้าอย่างเงี้ยจะหยุดห้าวินาทีถ้าเราต้องการให้มันหยุดสามเราก็ใส่ สามพัน เข้าไปครับ ไม่ได้เดี๋ยวนะครับ อ่าได้ละ แล้วตามด้วย แสดง เป็นโชว์ไอคอน เป็นรูป กากบาทก็ได้ครับ อลองดูผลนะครับ ขึ้นคำว่า Thailand ถูกไหมครับ แล้วก็ตามด้วยหัวใจ แล้วก็จะหยุดไปสามวิ แล้วก็ขึ้นกากบาท คำว่า Thailand ยาวเกินไปเราก็ สามารถที่จะ ลบทิ้งได้ ครับ แล้วก็เอาช่องว่างมาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้เราศึกษาเพียงแค่เบสิกก่อนนะครับ เดี๋ยวในบทต่อไปเราอาจจะได้มาประยุกต์ใช้เมนูพวก Output นะครับหรือว่า Music แอล อี ดี ต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ในส่วนนี้เราจะใช้แค่นี้ก่อน ทีนี้ ขั้นสุดท้ายนะครับ เราจะทำการดาวน์โหลด ตัวโค้ดตัวนี้เพื่อลงสู่อุปกรณ์ Microbit ของเรานะครับ เป็นอันสมบูรณ์เราต้องให้ Microbit ทำงานให้ได้ก่อนนะครับ ในนี้นะครับคุณครูขออนุญาต เชื่อมต่อ หน้าจอมือถือนะครับเข้ากับ การอัดคลิปนะครับจะได้เห็นง่ายๆนะครับ ขออนุญาตย่อนิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เรานะครับ บันทึกก่อนอ่ะมันจะมีเมนูว่าดาวน์โหลดตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากดไปที่ดาวน์โหลดครับ อ่าพอเราคลิกดาวน์โหลดปุ๊บ ตรงนี้เอาออกก่อนกันเลยครับ แล้วกด Done ไปครับ เอาละครับ เมื่อเราได้ทำการบันทึกโค้ดของเราลงในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็จะถึงเวลาที่เราจะต้องเอาโค้ดเนี่ยมาสั่งให้ Microbit ทำงาน หรือเรียกว่าทำการบันทึกข้อมูลนะครับ อัปโหลดลงสู่ตัวของ Microbit นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ หรือมีวิธีการอย่างไร คุณครูก็ทำการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เป็น Micro ยู เอส บี เนี่ยเข้าที่ตัวของ Microbit นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหัว ยู เอส บี นะครับ ก็จะไปเสียบเข้าที่พอร์ตของ พี ซี นะครับ ของคอมพิวเตอร์ อ่า พอทำการเสียบเสร็จนะครับ ก็จะมีไดรฟ์ของ Microbit โผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับไดรฟ์ของ Microbit นะครับ ทีนี้ เราก็ไปเอาตัวที่เราดาวน์โหลดนะครับ ก็คือกิจกรรมสองนี้นะครับ Copy เลยครับ แล้วก็ไปหาไดรฟ์ Microbit นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มวางนะครับ ทีนี้โค้ดของเรานะครับ ก็จะเข้ามาสู่ Microbit นะครับดูการทำงานนะครับ ทีนี้ Microbit ก็จะเริ่มทำงานเหมือนที่เราได้เขียนโค้ดไว้นะครับ ก็คือเป็นรูปหัวใจ แล้วก็จะหยุด สามวิ สามวินาทีนะครับ แล้วก็จะตามด้วยเครื่องหมายกากบาทนะครับ ก็เป็นอันถูกต้องเสร็จสิ้นนะครับ แสดงว่าการเขียนโค้ดจากเว็บไซต์ MakeCode Microbit นี้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ หลังจากนี้นักเรียนก็จะได้ไปศึกษาคลิปวิดีโอ และก็ได้ทำใบงานนะครับ เพื่อเป็นการวัดผลการเรียนรู้ของเราในช่วงออนไลน์นี้นะครับ พบกันเพียงแค่นี้นะครับ นักเรียน สวัสดีครับ